ไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้อยากแม่กลับบ้าน
มาค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกวัน
ลงทุน1,000ได้เงิน 20,000 ก็มีทองมีอะไรเงี้ยได้ทองได้อะไร
นี่นะ อันนี้เติมมาละ <laughs> บางทีใครสั่งมาปุ๊บนี่ตายห่าละ
ก็ล่าสุดเนี่ยพยายามถามเขา เอาเงินไปทำอะไร
<laughs> ใช้แพ็กเกจตัวไหนไปเนาะ
เขาก็บอกว่า มันเป็นสิทธิ์ของแม่โฉนดแม่เขาก็เลยไม่กล้า
มันจะมีชุดแบบว่าโปรโมชั่นให้ทดลองใช้นะคะ
ไปอะไรกับเขา
อันนี้เป็นว่านงาช้างนะทุกคน
จนล่าสุด แกจะเอาโฉนดอ่ะ อีกที่หนึ่งอ่ะขาย
มี ให้ทดลองใช้
ทีนี้ก็กังวลว่ากลัวแม่จะโดนเขาหลอกเขาโกง
นั่นแหละก็จะ
ไปอยู่
จำไม่ได้
ขายเรื่อยๆขายที่ขายนาเขา
<laughs> เปลี่ยนแพ็กเกจไปเรื่อย
ที่เขาตามไปอยู่ แล้ววันนี้ถามว่าทำไมกรมที่ดิน
ขอบคุณนะคะสำหรับการสั่งซ้ำนะคะ
ต้องประกาศอีก เอาจริงๆนะ
นี่
เราก็ไม่ค่อยมีความรู้เยอะ
โอเค
รบกวนผู้รู้
เช็ดว่านงาช้างก่อนนะคะ
ผู้ใหญ่ฮะเข้าไปตรวจสอบหน่อย เพราะมันมีคลิปเสียงหนึ่ง
ค่ะ
หลอกชาวบ้านหลอกคนแก่ผมพูดคำนี้ได้เลยนะ
อันนี้สิวนะเนี่ย
เข้าไปอยู่ข้างใน
สิวเลือด
ไปอเมริกาพูดเองกับปากนะฮะ วันนี้เรามีคลิปอีกคลิปหนึ่ง
ยิ่งเช็ดก็ยิ่งโอเคแล้วทุกคนเขาบอกเลย
เมียกับแม่ ลูกก็เป็นห่วง
หลายคนก็จะติดนะคะติดน้ำว่านงาช้างเพราะว่า
อยากให้แม่ และดูแลเอง
มันจะทำให้รู้สึกว่ามันเย็นนะคะ
ภรรยาพูดเหมือนคนในสายที่เป็นลูก บอกแบบนี้ บอกว่าเนี่ยมันเป็นที่ส่วนบุคคล กฎหมายรับรองถูกต้องตามกฎหมาย
สิว
แม่
<laughs> สิวสาว สาวเหลือน้อย
เข้ามาในทะเบียนบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นแล้วเจ้าบ้านอย่างฉัน
ตรงปากนี่เช็ดได้เลยนะ
ดูแลรับผิดชอบทุกชีวิต
เช็ดได้ทั่วทุกที่นะคะ
แม้แม่จะตาย มึงก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
นี่
แม่ฉันน่ะ
ชอบมากเลยนะ
บอก
สั่งซ้ำเข้ามานี่คือดีใจมาก
ภรรยาพูดกับคนในสายบอกว่ากูบอกให้มึงรู้ไว้นะ เป็นหรือตายมันอยู่ที่กู เพราะเขามอบชีวิตให้กูหมดแล้ว
ยิ่งเช็ดมันรู้สึกยิ่งดีค่ะ
กูเป็นเจ้าของชีวิต กูต้องดูแลจัดการเขา ส่วนทรัพย์สินขึ้นอยู่กับเขาว่าจะโอนให้ใคร ลองฟังคลิปเสียงนี้ดูหน่อยฮะ
นี่ ยิ่งเช็ดมันยิ่งสดชื่นทุกคนที่ว่าเนี่ย
มันเกี่ยวไหม
มันเย็นๆเนี่ยมันสดชื่น
ถ้ามันเกี่ยวนั่นแหละสิ่งที่พ่อจะต้องทำให้มัน
ตรงนี้เราก็ซับไว้นะ ตรงที่เราเป็นสิวนะ
ในเมื่อมาอยู่ทะเบียนบ้านมันจึงเป็นเจ้าบ้านรับ
นี่แหละ หน้าสดๆไปเลยนะคะ
แม้จะตายมึงก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
สมุนไพรมันจะไม่เร็วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะ
กูเนี่ย
เราก็
เขามอบชีวิต
ให้เวลานิดนึงนะคะ แต่พอถ้ามันได้หายถ้ามันได้ดีนะคะ มันจะหายขาดเลย
กูจะให้เขามา
มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ หน้าเราก็จะไม่บางไม่แดง
พ่อได้นะ จนกว่าว่าเขาจะโอนให้ใคร
แค่เช็ดอันนี้หน้าก็นุ่มๆค่ะ
มึงต้องรู้อย่างนี้นะ
ว่านงาช้างเนี่ยทำให้หน้านุ่มจริงๆ
เขาถึงมายอมกินอยู่กับกูเนี่ยกูก็ต้องเลี้ยงดูเหมือนอะไรเหมือนครอบครัวเดียวกันกับกู
ดูข่าวก็มีแต่เนาะ
คุณผู้ชมนะทิ้งท้ายบอกว่าบอกลูกทุกคนนะว่าพวกมึงไม่มีสิทธิ์แม่มึงฝากชีวิตเอาไว้กับกูแล้วฉันบอกมึงว่ากูจะเอาแต่มรดก
คนโน้นโกงคนนี้คนนี้โกงคนนั้น โอ้
ตายแล้ว
แล้วถ้าแม่เขาตายไปก็ต้องเป็นของลูกๆไม่ใช่หรอ
เอาเปรียบกันเป็นว่าเล่นเลยเชียว นิ่มแล้วเห็นไหม
แล้วมรดกจะเป็นของใครอ่ะของเธอหรือกรัญญา สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมฮะวันนี้เราส่งน้องฟ้า
ไปคุยค่ะกับครอบครัวนี้เขาบอกด้วยว่าคุณป้ากองเนี่ยแม่ของคนเนี้ยที่อยู่ข้างในเขาบอกไม่ได้เข้าไปอยู่อย่างเดียวนะมีการจดทะเบียนสมรสกับคนที่อยู่ข้างในแล้วด้วยคุณผู้ชมไหนลองเปิด
ถ้าใครไม่สะดวกฉีดนะคะ ใส่มือก็ได้แบบนี้ ปิดปิดปิด
ครัวขึ้นมาด้วยกัน ทางด้านของตีเล่าให้ฟังว่า
ใส่แบบนี้แล้วก็ตบ
พี่สาวที่เข้าไปอยู่ข้างในมา4
โอ้ย
ปีแล้วเนี่ยที่ลูกเขาโทรไปคุยเนี่ยแล้วบอกว่าแม่มึงตายก็เป็นของกูเนี่ยค่ะมีการจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลเรียบร้อย
อย่าลืมคอนะทุกคน
ย้ายทะเบียนบ้านเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วแล้วปัญหาคือทะเบียนสมรส
คอจะได้ไม่เหี่ยว จำได้ไหมตอนนั้นคอมันต้องเป็นชั้น เป็นชั้น <laughs> โอ้ยน่าเกลียดมากเนาะ มันเหี่ยวจริงๆนะทุกคน ช่วงนั้นนะคอแบบเหี่ยวมากแล้วมันโอ๊ยตายแล้วรับไม่ได้เลย <laughs> ดูตอนนี้คือมันหายไปแล้วนะคะ
ยังไม่ได้คุย ก็ไม่รู้
อันนี้โดนน้ำมันกระเด็นใส่
4 ปีนี่แหละที่แกเข้าไปอยู่โดยที่แกไม่ออก
ทำกับข้าวซกมกไป นี่แบบนี้นะคะ จะถ่ายคลิปยาวๆแบบนี้แหละทุกคนเนาะ มันก็ไปไวๆนะ
โอ้ตอนนั้นยังนะกำลังมาจดเดือนที่แล้วนี่แหละ
ชัดเนาะ
จ้ากังวลที่มีที่ดินที่บ้านนี่แหละ
นี่แหละ โอ้สบายจังเลย
ไม่มีแต่สองงาน
ไม่ได้ไปไหนนะทุกคน
เดี๋ยวขอ
วันนี้อาบน้ำเร็ว
เมืองก่อนอย่างนู้นอย่างนี้ยังไงถ้าโอนยังไงเดี๋ยวเขาให้ลูกมาทั้งสองคน
ให้มันซึมๆนิดนึง เสร็จแล้วเราก็เลือดมังกรนะคะ ลงเลย จะหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นแกเป็นคนแบบว่า
จืด เห็นนะ
แกเป็นตัวของตัวเอง
เห็นยัง
ถ้าแกทำอะไรให้เรียบร้อยโอนที่โอนทางให้ลูก
เลือดมังกรนะคะ รอบนี้เราจะใส่
คุณผู้ชมฮะ วันนี้น้องฟ้าลงพื้นที่ไปที่อมตะมหานคร พยายามถามนะถามหลายๆคน
ใส่ฉ่ำๆไปเลยทุกคน
เห็นบอกว่า
น่าจะได้เด้งๆ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตำรวจว่ายังไง วันนี้พอไปถามเอาภาพตอนแรกก่อนสิ ตอนแรกเองเนี่ยน้องฟ้าเข้าไปปุ๊บยังไม่มีคนมาเยอะขนาดนี้นะคุณผู้ชม
สดชื่นมากอ่ะขอบอก
มีแค่คนเดียว และหลังจากนั้น
เจ็บมากเลยนะ ไอ้สิวเลือดอันเนี้ยดูดิ
อยู่ข้างนอกนะที่สาธารณะไม่ได้ที่เขานะเห็นบอกว่าตอนนั้นเองเนี่ยน้องฟ้าไปถึง มีคนยืนอยู่
เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ
แล้วน้องฟ้าก็เลยบอกว่านี่ครับ เดี๋ยวจะมาพบ
ต้องไปซีเรียส
ท่านเจ้าเมือง ก็คือจรัญญาเนี่ยนะท่านเจ้าเมืองหนึ่ง
ระบมหมดเลย <laughs> นี่มันก็ต้องมีบ้างนะคะทุกคน
น้ำนะ ข้างหน้าประตู
แบบนี้นะคะ
ชม มา
ลงเลือดมังกรแล้วก็โอเคละ
ใส่เสื้อสีรุ้งมา น้องฟ้าบอกว่า
นี่นะคะ
ใส่ ระหว่างที่เดินไปมีผู้ชายคนหนึ่งทำท่า
เด้งไหม <laughs> ดีอ่ะ
เหมือนกับผู้นี้
ดีขึ้นเยอะเลย
พร้อมกัน 3 2 1 หยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็ถ่ายรูปบอกถ่ายรูปอย่างเดียวนะ
ชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นมากเขาบอก
แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ และทุกคนก็
แบบนี้เลยนะคะ
ชื่ออะไรสังกัด
สั่งได้ในแชทนะคะ
มาทำไม มา
จะเอาชุดทดลองก็ได้นะคะ ชุดเล็กก็ได้นะ
เขาทำหนังสือมานะไม่ได้มา
เดี๋ยวจัดให้ ทักมาถามแม่นกได้นะคะทุกคน
เราจะสอบถามข้อเท็จจริง หลายๆอย่างที่เขาร้องเรียนมา
นี่ โอเค
อะไรนะครับ
ขอบคุณสำหรับคนที่สั่งซ้ำนะคะขอบคุณมาก
อ๋อหนังสือไม่มีครับก็คงจะมาสอบถามเนาะมาสอบถามอะไรเงี้ยครับ
คิ้วนะ จากที่ไม่มี มีรูปเก่าๆนะ เดี๋ยวไปขุดมาให้ดู ไม่มีคิ้วอ่ะ
หนังสือถึงใครครับ
อันนี้คิ้วเยอะมาก แล้วดูผมเห็นไหมทุกคน เห็นผมขึ้นไหม
สินก่อนจะขอ
นี่นะคะ
เจ้าเมือง
อันนี้คือผมขึ้นทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเห็นป่ะ
ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้ไม่มีผู้เสียหายเขามาแจ้งความผู้เสียหายกี่คนที่บอกว่าเต็มเลย
อันนี้ดึงออกไป นะคะเห็นไหมเนี่ย
คุณผู้ชมฮะลูกๆเนี่ยไปแจ้งความเขาบอกว่า
<laughs>
5-6 รายนะ
เงินใคร
จะไปแจ้งความฉ้อโกงตำรวจจับคดีไม่ได้เขาบอกว่าฉ้อโกงไม่ได้เพราะ
นี่ ปกติจะเป็นคนที่ลานตรงกลางเยอะมาก วันนี้ผมเต็มแล้ว
ผู้เสียหายอยู่ข้างในอยู่ในอมตะถูกต้องเลยแม่อยู่ในอมตะมหานครหมดเลย
โอเคขอบคุณนะคะทุกคน
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม
ปิ้งปิ้งปิ้ง
ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไป